มีเกณฑ์มีโชคจากเลขที่บ้านเลขที่รถนะครับสุดท้ายก็คือตัวเลขปุบปับต่างๆ
อืม
แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ จัดอันดับราศีดวงดีมีโชคประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
มาดูกันว่าราศีของท่านถูกจัดอันดับไว้ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ อันดับที่หนึ่งครับชาวราศีกันครับ
เย้
ชาวราศีกันนะครับอันดับแรกเลยมีโชคจากใบเสร็จรับเงินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของเราเองหรือไปเก็บไปตกยิ่งยิ่งเดินเนี่ยเดินเดินอยู่แล้วไปเจอหล่นอยู่เนี่ยนั่นน่ะโชคของชาวราศีกันเลยนะใบเสร็จต่างๆนะ
โอ้ย อืม อืม
<laughs> แต่อย่าเดินผ่านเซเว่นนะ
<laughs>
<laughs> ไล่ตามไม่ถูกเลยนะ
เออ
ลำดับต่อมานะครับชาวราศีกันจะมีโชคจากที่ทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานเป็นหลักนะครับต่อมาก็คือความฝันของเพื่อนหรือว่าญาติสนิทนะฮะคราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีกันกันครับ
อืม อืม โหย ราศีกัน ไม่อยากจะเมาส์นี่ ขิงหน่อยนะ
อืม
ได้ไพ่สวยมากนะ หมายเลขแรกก่อนดีกว่า หมายเลขแรกได้แก่หมายเลขหนึ่งศูนย์นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นติดไว้ด้วย จะแยกกันหรืออะไรกันก็ได้ ที่สำคัญนะ วงล้อแห่งโชคชะตา ถ้าคุณได้นะ คุณได้มากเลยนะ ราศีกันจะบอกให้นะ อ่ะ มาดูหมายเลขสองก่อน หมายเลขสองได้แก่หมายเลขแปด เพราะฉะนั้นราศีกันอาจารย์ศรีจะบอกรอบนี้ ถ้าใครเป็นคนที่มีโชคนะคะ อาจจะได้ลาภลอย อาจจะได้โชค หรือไม่แน่บางคนถ้าอยากขายที่ขายบ้านหรืออะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินมีโอกาสได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ก็ขอให้ราศีกันทุกท่านโชคดีแล้วกัน
ลำดับต่อมาลำดับที่สองนะครับชาวราศีสิงห์ครับ
เย้
ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์มีโชคจากตั๋วเดินทางเน้นว่าเป็นตั๋วเดินทางรวมถึงการเสี่ยงโชคระหว่างเดินทางนะครับ
อืม อ๋อ
สุดท้ายก็คือธนบัตรสะสมหรือธนบัตรเลขสวยต่างๆเน้นว่าเป็นเลขสวยนะฮะคราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีสิงห์กันครับ
ค่ะ ราศีสิงห์นะ หมายเลขแรกนะคะ ได้แก่หมายเลขเจ็ดเดินทางใกล้ไกลนะหมายเลขเจ็ดติดไว้
อืม ครับ
อันที่สองก็ยังเป็นหมายเลขเจ็ดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แน่นะ เบิ้ลเบิ้ลหรือใครนะคะ ได้เลขเจ็ดเอาไปประกบกับเลขอื่นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ราศีสิงห์โชคดีค่ะ
ลำดับต่อมาลำดับที่สามชาวราศีมีนครับ
เย้
ชาวราศีมีนมีเกณฑ์มีโชคจากตัวเลขที่เกี่ยวกับสุขภาพของคนรักนะครับต่อมาก็คือเลขที่บ้านเลขที่รถนะครับสุดท้ายก็คือตัวเลขปุบปับต่างๆนะครับคราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีมีนกันครับ
ค่ะ อืม โห ราศีมีนนี่ไม่ธรรมดานะ บอกเลย
อืม
นะ หมายเลขแรกได้แก่ หนึ่งห้า นะคะอันนี้หมายเลขแรกก่อน
ครับ
แล้วก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางสายมูนะคะหนึ่งแปด
อืม
นะคะ แล้วที่สำคัญก็ได้จากความฝัน ได้จากซิกเซนส์ ได้จากสายมู เพราะฉะนั้นราศีมีนรอบนี้นะ บอกเลยคุณมูเป็นเซนส์เป็นอะไรของคุณปังมากนะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบมีเซนส์อยู่แล้วบอกเลยไม่ ไม่พลาดแน่นอนอะ เล็งให้ถูกตัวแล้วกัน
ครับต่อมาลำดับที่สี่นะครับชาวราศีมิถุนครับ
เย้
ชาวราศีมิถุนนะครับมีเกณฑ์มีโชคจากบริวารใกล้ตัวนะครับ ต่อมาก็คือความฝันและเลขสายมูเก่าๆนะฮะ
อืม อือฮึ
ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยคือวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับชาวราศีมิถุนลองลองจำยอดตัวเลขในการจุดเทียนนะครับบนยอดเขาหลักให้ดีนะครับมีโอกาสลำดับต่อมาก็คือตัวเลขจากครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์มีโชคได้
อืม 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 ค่ะ อือฮึ
คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีมิถุนครับ
โอเคนะ หมายเลขแรกนะคะ ได้แก่หมายเลขเก้านะ และที่สำคัญเนี่ย
อืม
เป็นผู้หญิงที่มีความสุขมีเงิน แล้วก็อาจเป็นสาวโสดหรือแม่ม่ายก็ได้
อืม
หมายเลขหกค่ะ
ครับ
และที่สำคัญนะคะ ข้องเกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมิถุนท่านใดนะ แนวโน้มนะคะ ที่ทำงานให้เลขมามีโอกาสเลขนั้นเป็นเลขมีโชคค่ะ
อืม ครับผมลำดับต่อมาลำดับที่ห้าชาวราศีเมษครับ
เย้
ชาวราศีเมษนะครับมีเกณฑ์การเดินทางนะครับจะมีโชคจากการเดินทางทันทีนะครับขอให้ได้เดินทางลำดับต่อมาก็คือเพื่อนที่อายุน้อยกว่า
อืม อืม ค่ะ
นะครับลำดับสุดท้ายคือการเสี่ยงโชคร่วมกับบริวารบริวารในที่นี้อาจจะเป็นบริวารในที่ทำงานหรือว่าบริวารในบ้านก็ได้
อืม อืม
นะครับคราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีเมษครับ
ชาวราศีเมษนะคะ เขาบอกว่าหมดเวรกรรมแล้วนะหมายเลขที่มีโชคก็คือ
อืม
สองศูนย์ นะคะ ชาวราศีเมษ ใครที่ไม่เคยมีโชคเลย ไม่แน่ ลองเสี่ยงเล็กๆน้อยๆดูเพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงว่า
อืม ครับ
เฮ้ย คุณมีโอกาสนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มดีแล้ว บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ มันเริ่มหมดไปแล้วนะคะใครไม่เคยมีโชคแล้วฝันดีๆ
อืม
หรือมาเจอตัวเลขสวยๆ มีความรู้สึกว่าน่าจะเสี่ยงโชค ลองเสี่ยงดู ชาวราศีเมษมีโอกาสถูกค่ะ
ลำดับต่อมาลำดับที่หกนะครับชาวราศีธนูครับ
เย้
ชาวราศีธนูมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนรัก
อืม
นะครับรวมถึงเพื่อนร่วมงานนะครับสุดท้ายเลยเจ้าที่ที่บ้านและที่ทำงานถ้าชาวราศีธนูเนี่ยใช้บ้านเป็นที่ทำงานอันนั้นน่ะโอกาสสูงมาก
อืม อืม
นะฮะคราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีธนูกันครับ
หมายเลขแรกของธนูนะคะ ได้แก่หมายเลขสามนะคะ อีกอย่างหนึ่งความหมายก็คือ อาจจะเป็นเลขที่เราผิดหวังมาก่อนหน้านี้
อืม
อาจจะเป็น เป็นหมายเลขอะไรที่เกี่ยวกับความอกหักผิดหวังของเรานะคะ
ครับ
มีโอกาสทำให้มีโชคได้นะคะสองนะคะ
อืม
หมายเลขหนึ่งศูนย์ หรือหมายเลขสิบนั่นเองนะคะ
อืม ครับ
แสดงว่านะคะ เป็นตัวเลขที่ข้องเกี่ยวกับเคราะห์กรรมต่างๆ ไปเจอเอ่อข่าวอะไรหรือคนที่ข้องเกี่ยวกับเรามีการสูญเสียหมายเลขนั้นเป็นหมายเลขมีโชคด้วยค่ะ
อืม ครับผมลำดับต่อมาลำดับที่เจ็ดนะครับชาวราศีพฤษภครับ
เย้
ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากธนบัตรชำรุดต่างๆนะครับโดยเฉพาะชำรุดแล้วเก็บไว้แบบในกล่องในหิ้งอย่างเงี้ยมีเกณฑ์มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลำดับต่อมาก็คือสุขภาพของบริวารนะฮะสุดท้ายก็คือตัวเลขหรือเลขท้ายของบัตรเครดิตเลขท้ายบัตร
อืม
เอ ที เอ็ม
ค่ะ
เลขท้ายรหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะครับมีเกณฑ์นำโชคนำลาภให้กับชาวราศีพฤษภได้คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีพฤษภครับ
โอ้ พฤษภนะคะ หมายเลขแรกได้แก่หมายเลขเก้านะคะที่สำคัญนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีโชคใจดีก็คือแบ่งปันให้คนอื่นเขา หรือเอาเงินไปทำบุญด้วยนะคะ หมายเลขสองนี่เฮงมากเลยนะคะ สองหนึ่งนะคะ คุณมีโอกาสมีโชคมีลาภใหญ่ๆ บางคนอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับโชคลาภเป็นตัวเลขแบบนี้ แต่ว่ามีโอกาสเปิดโอกาสใหม่ๆของคุณ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่ดวงเปิดมากๆ ขอให้โชคดีค่ะ
ลำดับต่อมาลำดับที่แปดนะครับชาวราศีกุมครับ
เย่
ชาวราศีกุมนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากตัวเลขที่เกี่ยวกับความเสียหายต่างๆต่อมาก็คือตัวเลขที่เกี่ยวกับใบสั่ง
อืม
เลขที่เกี่ยวกับค่าปรับต่างๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่ยอดใบสั่งหรือว่าไม่ใช่ยอดค่าปรับแต่เป็นเลข number ของมันนะเลขรันเลขคิวของมันนะครับอ่าลำดับต่อมานะครับก็คือโชคจากบริวารไกลตัวนะครับถ้ามีบริวารไกลตัวก็สื่อสารกันบ้างก็จะนำโชคนำลาภมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับการเสี่ยงหรือว่าโชคลาภทางด้านอื่นๆได้เหมือนกัน
อืม อืม อืม
คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีกุมกันครับ
ชาวราศีกุมนะคะ หมายเลขแรกได้แก่หมายเลขหนึ่ง และที่สำคัญนะคะ
อืม
ได้จากบริวารเหมือนที่อาจารย์หมื่นบอกเลย
ครับ
คนไกลๆบริวารนำโชคมาให้ หรือมีการ เอ่อ บอกมาจากคนรอบตัวนะคะข่าวสารมา
อืม
อันนี้เป็นหมายเลขนำโชคเลขแรกนะคะ สองนะคะ ได้แก่หมายเลขแปดนะคะ แล้วที่สำคัญเนาะ หน้าไพ่ทั้งสองใบทำให้รู้ว่าช่วงนี้โดดเด่นในเรื่องงานมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่มีบุญสัมพันธ์ก็อาจจะถูกนะคะ แต่ว่าถ้าใครอาจจะงานดีก็อาจจะเป็นเด่นในเรื่องงานก็ได้ค่ะ
ครับลำดับต่อมาลำดับที่เก้าชาวราศีพิจิกครับ
เย้
ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีโชคจากตัวเลขที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยรวมถึงคนป่วยและคนตาย
อืม
นะครับลำดับต่อมาก็คือเลขปุบปับสุดท้ายก็คือเลขเดิมๆแบบฉีกๆห่างๆเลยนะ
อืม
สามตัวไม่โดนทั้งตัวเลยอะไรเงี้ยเนี่ยจำเขาไว้นะฮะ
<chuckles>
คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีพิจิกกันครับ
ตัวเลขนำโชคเลขแรกนะคะ ได้แก่หมายเลขสองค่ะ แล้วที่สำคัญหมายเลข ถ้าเกิดว่าคุณกำลังนั่งชิลๆอยู่ แล้วมีคนบอกหมายเลขมาเนี้ย แบบเหมือนเรากำลังสบายๆ แล้วมีคนบอกมา
อืม
หมายเลขเหล่านั้นมีโอกาสเป็นหมายเลขนำโชคนะ
เลขลอยๆมาตอนอารมณ์ดีๆ
ใช่ อารมณ์ดีๆชิลๆนะคะ
ครับ
หมายเลขที่สองได้แก่หมายเลขเจ็ดค่ะ เพราะฉะนั้นหมายเลขเจ็ดนะคะ ก็เป็นหมายเลขที่มีโอกาสนำโชคเช่นเดียวกัน จะแยกกันหรือด้วยกันก็ได้ ขอให้โชคดีนะคะ
ลำดับต่อมาลำดับที่สิบนะครับชาวราศีกรกฎครับ
เย้
ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางทั้งใกล้และไกลนะครับลำดับต่อมาก็คือตัวเลขที่เกี่ยวกับความเสียหายต่างๆนะฮะสุดท้ายก็คือตัวเลขปุบปับที่มาจากญาติโดยเฉพาะญาติยิ่งสนิทยิ่งมีโอกาสมากนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีกรกฎครับ
ค่ะ หมายเลขแรกของชาวกรกฎได้แก่หมายเลขสามนะ บอกเลยว่า กรกฎถ้าใช้หมายเลขสามคุณได้เฮงปังแน่ เพราะหน้าไพ่คือการเฉลิมฉลองนะคะ ส่วนใบที่สองเนี่ยมันคือหมายเลขห้า แต่ทีนี้มันในความขัดแย้งความหมายก็คือห้าเนี่ยอาจจะเป็นสี่ ห้า หรือหกก็ได้ เพราะฉะนั้น
อืม
ลองดูนะคะ สามสี่ สามห้า สามหก
อื
ไม่แน่กรกฎรอบนี้เฮงค่ะ
ม อืม ครับผม ต่อมาลำดับที่สิบเอ็ดนะครับ ชาวราศีตุลครับ
เย้
ชาวราศีตุลมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนทางไกล เลขปุบปับ สุดท้ายก็คือเลขเดิมล่าสุด คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีตุลครับ
ราศีตุลเลขแรกได้แก่หมายเลขหนึ่งค่ะบอกเลยว่าไม่น่าพลาดนะ
อืม
หรือนะคะ ทางโหราศาสตร์หรือพระหรือใครก็ได้ที่เกี่ยวกับศาสตร์ดูดวงนะคะ หมายเลขเหล่านั้นมีโอกาสทำให้คุณมีโชคนะคะ
อืม
หมายเลขที่สองได้แก่หมายเลขศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งศูนย์ น่าสนใจมากของคุณในรอบนี้ขอให้โชคดีนะคะ
ลำดับสุดท้ายนะครับ ลำดับที่สิบสอง ชาวราศีมังกรครับ
เย้
ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากตัวเลขที่เกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง
อืม
นะอาจจะเป็นค่ายา
อืม
เลขเตียงอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ลำดับต่อมาก็คือความฝัน
<chuckles>
แต่ว่าเป็นความฝันของชาวราศีมังกรเองเป็นหลักนะฮะโดยเฉพาะถ้าฝันเกี่ยวพันกับครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีพญานาคอะไรเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อา อืม อืม
สุดท้ายก็คือสัตว์เลี้ยงในที่ทำงานนะครับ หรือสัตว์เลี้ยงที่อยู่หน้าบ้าน ไม่ใช่ในบ้าน
อืม
อยู่หน้าบ้านวิ่งผ่านหน้าบ้าน แต่ว่าคุ้นเคยรู้สึกคุ้นเคยแล้วมาให้โชคอย่างเงี้ย
อืม อืม
ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ได้
ค่ะ
คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีมังกรครับ
ชาวมังกรนะคะ หมายเลขแรกได้แก่หมายเลขเก้านะคะ แล้วก็เป็นหมายเลขที่เกี่ยวกับเซนส์ เพราะฉะนั้นมังกรช่วงนี้อาจจะเครียดๆหน่อยนะ หมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับสุขภาพทั้งหลาย หรือเคราะห์กรรมทั้งหลาย มีโอกาสเป็นโชคนะคะ ยิ่งเน้นย้ำเลย หมายเลขที่สองได้แก่หมายเลขสี่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ มังกรมีโอกาสกุ้มใจป่วย เพราะงั้นดูแลสุขภาพให้ดีตอนนี้
ขออวยพรให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ชมคลิปของเรานะครับ มีโชคมีลาภเฮงๆ ทำอะไรก็สำเร็จนะครับ อยากได้อะไรก็ขอให้ได้สมปรารถนาครับ
ค่ะ ขอให้ทุกลัคนาราศีนะคะ สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเสี่ยงโชคก็ขอให้มีโชค แล้วก็ขอให้เป็นโชคก้อนใหญ่ๆค่ะ
ท่านที่รับชมแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ก็ขอให้มีโชคใหญ่ ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ